ก็ มา ประพฤติปฏิบัติ ภาวนาในรูปแบบ หลังทำวัดสวดมนต์ เช้านี้ก็เป็นเช้า วันอุโบสถ แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า ก็ อุโบสถที่สามแห่งฤดูฝนละ จะกลาง พรรษาละ เราทั้งพระทั้งโยมก็แต่ละคนก็ ตรวจสอบจิตใจของเรา ว่าเรามีสิ่งใดที่มัน ยังต้องพัฒนา มีสิ่งใดที่มัน ต้องขจัดออกจากใจ สิ่งที่มันเป็น สิ่งสกปรกภายในใจ สิ่งที่มันเป็นขยะภายในใจ เป็น อุปสรรคขัดขวาง ไม่ให้คุณงามความดี หรือความสุข เกิดขึ้นภายในใจเรา เราก็หมั่นตรวจสอบดู เหมือนเรามีห้องนอนเนี่ย เราอยากนอนหลับให้มันสบาย เราก็ต้องทำความสะอาด รู้จักจัด วาง ที่นอน หมอน ผ้าห่ม หรือเครื่องใช้ต่างๆภายในห้องนอน ให้มันเรียบร้อย หมั่นทำความสะอาด เวลาเรา มาพักผ่อน ถึงเวลานอนแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีเครื่องกังวลอะไร เราก็มีความสุขที่ได้มาอยู่ในห้องนอนของเรา จิตใจก็เหมือนกันนะ ถ้าเรา รู้จักตรวจสอบว่าสิ่งใด ที่มันอยู่ภายในใจเนี่ย มันเป็น เครื่องรกรุงรังอยู่ในใจ เป็นหยักใยอยู่ภายในใจ เราก็ต้องคอย หมั่นปัดกวาดเช็ดถู อันนี้เป็นเรื่องของการเข้าไปจัดการ มันก็เป็นวิธีการหนึ่ง ซึ่งยังไม่ถึง การเจริญปัญญา แต่ก็เป็นวิธีที่เราต้องหมั่นตรวจสอบ เป็นขั้นตอนหนึ่งที่เราต้อง ทำ แต่เมื่อเรา อยากจะได้ปัญญาแล้วเนี่ย เราก็ไม่ปฏิเสธ สิ่งที่มัน ควบคุมไม่ได้ ก็คือความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเรา ทุกคนก็ปรารถนาความสุข ปรารถนาความสบายใจ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไม่มีใครสักคนเลยที่จะได้ ความสุข ตลอดเวลา ยกเว้นพระอริยะ พระอรหันต์เท่านั้น ที่ท่าน พ้นทุกข์ภายในใจไปแล้ว แต่ทางกายท่านก็ยังมีความทุกข์อยู่ แต่ท่านไม่ยึดถือมัน มันก็เข้าไม่ถึงจิตใจ แต่เรายังมีความยึดถือ ว่ากายนี้ใจนี้เป็นของเรา เป็นตัวเรา นั่นแหละนำมาซึ่งความทุกข์ พยายาม ศึกษาดูว่า สิ่งใด ที่มันเป็นอุปสรรค ถ้าย้อนเข้ามาในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้ความ ยึดมั่นถือมั่นภายในจิตใจภายในร่างกายของเรานี่แหละ คือความทุกข์ที่แท้จริง แล้วมีความสำคัญมั่นหมายผิด ว่าเป็นของเรา เป็นตัวเรา ยึดถือมาตลอด จะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ถ้ายังไม่มีดวงตาที่เปิดออกมา เห็นความจริง ยอมรับความจริง ว่าตอนนี้ก็มีความทุกข์อยู่นะ ตอนนี้ความทุกข์กำลังทำงาน แล้วเราก็ผลักไสมัน เมื่อเราผลักไสความทุกข์นั้น เท่ากับว่าเราสร้างความทุกข์ใหม่ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ความทุกข์มันเกิดมาแล้วเนี่ย ก็ปล่อยมัน มันจะเกิดก็เกิด หน้าที่เราคือ หายใจ อยู่กับลมหายใจแล้วรู้สึกตัว ว่าตอนนี้ควรทำอะไร กิเลสเขาก็ทำงานของเขา แต่เราไม่เข้าไป หลง แล้วจะทำยังไง เราก็เพียงแค่รู้ รู้ว่าตอนนี้มีกิเลสเกิดขึ้นภายในใจ ไม่ใช่เราทุกข์ ไม่ใช่เราสุข ไม่ใช่เราเพลิน ไม่ใช่เราเผลอ แต่เป็นกิเลสที่มันกำลังทำงานอยู่ ก็เท่ากับว่าเรากำลังถอนตัวออกมาจากความ ไม่รู้หรือความหลงนั่นเอง ภาวนาไม่ได้เอาเพียงความสงบอย่างเดียว เราภาวนาเพื่อให้เกิด ปัญญา หรือที่เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมอะ เห็นธรรมะ เห็นความจริงอะ ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป กิเลสที่มันเกิดขึ้นมา ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาภายในใจมันก็ไม่ได้เกิดตลอดเวลา สังเกตดูลงไปมันเกิดขึ้นมาเมื่อเราคิด เมื่อเรากังวลถึงมัน สิ่งที่ เรารู้สึก คาใจอยู่เนี่ย มันไม่ได้ คิดเรื่องนั้นตลอดเวลาหรอก เดี๋ยวมันก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่พอวนกลับมา โอ้ทุกข์อีกแล้วเรื่องนี้ ก็คิดว่า เรื่องนี้นำความทุกข์มาให้ไม่หยุดไม่หย่อน จริงๆมันหยุด มันพักอยู่ เวลาเรากินข้าว เวลาเราอาบน้ำ เวลาเราทำอะไร มันก็ลืมเรื่องพวกนี้ มันก็กลับมาอยู่กับร่างกาย มาอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่มันก็วนกลับมาอีก มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่หายไปจากชีวิตเราสักที แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์นั้น เรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึก ที่ไม่พอใจ ในความรู้สึกพอใจความสุขเนี่ย เราไม่ค่อยปฏิเสธหรอก มัน มันอยู่สบาย ก็อยากจะอยู่อย่างนั้นน่ะ แต่สิ่งสำคัญเมื่อเวลาความสุขนั้นไปอ่ะ อย่าไปอาลัยอาวรณ์ กิเลสเขามีตัวล่อให้เราเยอะแยะ คนที่มีความทุกข์ คนที่ฆ่าตัวตาย คนที่ รู้สึกชีวิตไม่มีความหมายเนี่ย ก็เพราะว่าเขาหลงไปตามกิเลสที่มาหลอกล่อยั่วยุจิตใจของเขา ทุกวันนี้ก็มีข่าว เรื่องราวไม่ดีต่างๆมากมาย ในวงการข้าราชการตำรวจ ก็เพราะว่าเขาถูกกิเลส มายั่วยุให้เขาหลง มาล่อหลอกให้เขาหลง เนี่ยเป็น กิเลส ภายนอกที่ ยั่วยุให้เกิดการกระทำภายนอก ใช้เงินใช้ อำนาจใช้สิ่งต่างๆมา เป็นตัวเชื้อเชิญให้เกิดการกระทำที่ไม่ดี เกิดผลร้ายต่อสังคม ต่อคนส่วนรวม แต่กิเลส มันทำร้ายเข้ามาข้างในอีก ก็คือทำร้ายจิตใจ ของ ทุกๆคนที่หลงไปตามอำนาจของกิเลสนั้นๆ เราเป็นนักปฏิบัติ เราก็โดน กิเลสล่อหลอกอย่างเงี้ย เหมือนในสังคมที่เขาล่อหลอกข้าราชการล่อหลอก คนที่ทำงานว่าต้องมี สิ่งนี้ตอบแทนนะ ถึงจะ ทำให้ งานนั้นๆเดินไป ต้องมีสิ่งนั้น มาอุดหนุน ก็จะทำให้ กิจการต่างๆเนี่ย ผ่านราบรื่น เรียกว่าสวยนะ สวยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย หรือว่าเงินใต้โต๊ะเนี่ย ครับ พูดให้เดี๋ยวเงินบำรุง บำรุงจิต บำรุงใจ ให้มีกำลังใจ ให้เอื้อผลประโยชน์ให้กับ คนที่ต้องการความสะดวก กิเลสในใจเราก็เหมือนกันนะ เราโดนกิเลส ฟาด ฟาดความสุขชั่วคราว อ๋อ ไปฟังเพลง ไปดูหนัง เราจะทำให้มีความสุข เราโดนกิเลส ยื่นความสุขใต้โต๊ะมาให้เราเนี่ย เราก็หลงไปรับมันไว้ แล้วก็เพลินอยู่กับมัน พอวันหนึ่ง กิเลส มันทำงานที่หนักขึ้นหนักขึ้น เราก็หลงไป แล้วก็จมอยู่กับมัน นี้ก็หาทางออกไม่เจอ พอหาทางออกไม่เจอ ไม่ยอมรับว่าตัวเอง แย่ ไม่ยอมรับว่าตัวเองทุกข์ เหมือนในข่าวที่มีตำรวจฆ่าตัวตายเนี่ย เพราะไม่ยอมรับในความเป็นจริง ก็เลยทำให้เกิดความสูญเสียบุคลากร เราลืมไปว่า ทั้งชีวิตที่เราเกิดมาเนี่ย ถ้าเป็น ฆราวาสเป็นโยมทั่วไปทำงานอะไรก็ตามเนี่ย เราลืมไปว่าตั้งแต่เราเกิดมาจนถึง ขณะเนี้ย ถึงวินาทีนี้ วินาทีนี้เนี่ย ที่กำลังหายใจกันอยู่เนี่ย เราทำความดี ทำประโยชน์ให้กับตน ให้กับครอบครัว ให้กับสังคม ให้กับประเทศชาติ มามากมาย แต่เราไม่เคยเห็น เราทำพลาดแค่ครั้งเดียว สองครั้งเนี่ย นำความทุกข์มาให้เราตลอด เราก็มองมันอยู่อย่างนั้น เราลืมไป จริงๆเรารู้อะว่าเราทำความดีมา เราลืม เราไม่มอง เราจะมองแต่สิ่งที่มันเป็นจุดอ่อน จุดพลาดของเราเนี่ย ฉะนั้นเรา มาปฏิบัติมาภาวนาเนี่ย ให้มองความเป็นจริง มองทุกสิ่งด้วยใจที่ เป็นกลาง เราจะเห็นความจริงว่า อ๋อ ไอ้ที่เราทุกข์เนี่ย เพราะว่าเราเข้าไปยึด เข้าไปถือมัน เรารู้จัก อ๋อ นี่ปัญหานะ นี่ความทุกข์นะ และอันนี้คือเหตุผลที่เราจะต้องดำเนินชีวิตหรือแก้ปัญหานั้นๆ ชีวิตเราจะไม่มีอุปสรรคใดๆ ที่จะทำให้จิตใจเรารู้สึกติดขัด ชีวิตเราจะมีแต่ปัญหา แต่ความทุกข์เนี่ยมันจะเบาบางลง เราจะแก้ปัญหาด้วยสติ สมาธิปัญญารวมกันเข้าไป ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ ทุกวันนี้เรามีอารมณ์เข้าไปแก้ปัญหา เราเลยรู้สึกว่าแก้ปัญหาไม่ได้สักที ก็นำนำมาซึ่งความทุกข์ภายในใจ เราก็แบ่งเวลาภาวนา ภาวนา ถ้ามันไม่สงบ เราก็ดูไป ดูกายนี้นั่ง ไม่ต้องไปหวังให้มันสงบ เรานั่งบูชาพระธาตุ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเป็นตัวแทนของพุทธเจ้าเนี่ย เราบูชาท่านด้วยกายนี้ กายเนื้อเนี่ย ใจมันไม่มีความสุข มันก็ ไม่รู้จะเอาจิตใจที่ไม่มีคุณภาพไปบูชาท่านยังไง เราก็ใช้นี่แหละ ใช้ในความจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ใช้กายนี้ ใช้ใจเนี่ย ใจไม่ดีก็ใจเนี่ยบูชาเรื่องของ ของธรรมชาติมัน เราก็บูชาพระพุทธเจ้า ด้วยกายนี้ใจนี้ นั่งภาวนาไป ไม่ใช่เรื่องของเรา จิตใจจะดีไม่ดีไม่ใช่เรื่องของเราละ มันเป็นวิบากที่เราต้องได้รับ เราค่อยๆถอนออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูให้เห็นว่า อ๋อ ใจมันมีความสุขใจมีความทุกข์ ไม่ใช่เราทุกข์ ก็จะทำให้เราค่อยๆคลาน ค่อยๆตะเกียกตะกาย ถอยออกมา แยกตัวออกมา เราก็หลุดออกจากความทุกข์นั้นๆ ถึงเวลานอนเราก็นอนได้ ถึงเวลากินเราก็กินได้ ถึงเวลาภาวนาเราก็ภาวนาได้ เราก็จะเข้าใจชีวิตตามที่มันเป็น ไม่มีสิ่งใดที่เราจะรู้สึกมืดมิดอีกต่อไป เพราะว่าความสว่างนั้นเกิดขึ้นที่ใจของเราแล้ว ก็ภาวนาไปนะจนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณ